สวัสดีครับผู้ชมครับ หากจะเอ่ยถึงนักกีฬาอาชีพนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการกีฬาไทยของเราเนี่ยแน่นอนต้องมีชื่อของภราดร ศรีชาพันธุ์นะครับเขาคนนี้เคยขึ้นไปถึงมือวางอันดับ 9 ของโลกใน ranking tennis ชายนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาก็ยังทำงานในวงการ tennis นะครับด้วยการเป็นโค้ชให้กับนักกีฬา tennis ทีมชาติไทย แต่ว่าในอีกไม่นานนี้ครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนำหน้าของเขาครับจากซูเปอร์บอลเป็นโปรบอลเพราะว่าตอนนี้กำลังมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อที่จะ turn pro ให้ได้ภายใน 3 ปี วันนี้ครับสปอร์ตรับอรุณมายังธนาซิตี้นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับบทบาทใหม่ของภราดร ศรีชาพันธุ์ในฐานะนักกอล์ฟอาชีพครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับอดีตนัก tennis แต่ว่าตอนนี้กำลังจะกลายเป็นโปรแล้วนะครับพี่บอลภราดร ศรีชาพันธุ์สวัสดีครับพี่บอลครับขอต้อนรับเข้าสู่สปอร์ตรับอรุณด้วย
สวัสดีครับ ครับ
เป็นบรรยากาศที่มาเห็นพี่บอลเนี่ยทุ่มเทฝึกซ้อมจริงๆที่ธนาซิตี้เป็นไงบ้างหลังจากที่แขวนแร็กเก็ตอย่างเป็นทางการชีวิตประจำวัน
ครับ
มาเน้นให้กับกอล์ฟเต็มที่เลยหรือเปล่าครับพี่
ครับก็หลังจากที่ เรียกว่า หันหลังให้กับวงการ tennis อาชีพนะครับก็คือการ
ครับ
retire จากวงการแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำตั้งแต่ เริ่มทำธุรกิจนะครับแล้วก็มีถึงเรื่องแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตมอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยหันมาสนใจเรื่องกอล์ฟแล้วก็มีโอกาสได้ลงมาสัมผัสแล้วก็ เป็นเวลาเกือบ2 ปีที่ได้ฝึกฝนมาแล้วก็
ครับ
ฝีมือก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
นะครับไป หลงไหลในกีฬากอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมว่าสำหรับกีฬากอล์ฟเนี่ยไม่เคยที่คิดว่าจะเล่นเลยนะ
ครับ
ในสมัยที่ผมแข่ง tennis เนี่ยคิดว่ามันเป็นกีฬาที่ไม่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่าในความไม่ตื่นเต้นและในความที่ดูแล้วจะช้าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเสน่ห์มากๆ
อืม ครับ อืม
มันมีหลายอารมณ์เลย
ครับ
นะครับก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่น่าสนใจกีฬาหนึ่งแล้วก็เห็นโปรไทยเก่งๆหลายคนอย่างโปรช้าง
อืม
นะครับ ก็ไปได้แชมป์หลายหลายแชมป์มาใน
ครับ
เอเชียนทัวร์ในยุโรเปียนทัวร์นะครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะ โปรเขาอายุก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าด้วยกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่สามารถเล่นได้นานก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของเรา
ครับ นะครับและทีนี้จากการเป็นนัก tennis มาตอนนี้มาคลุกคลีกับกอล์ฟให้เปรียบเทียบนิดนึงครับพี่บอล
ครับ
สองกีฬาเนี่ย tennis กับกอล์ฟมันมีความเหมือนความแตกต่างอะไรยังไงบ้าง
ครับ จะโดนถามบ่อยมากนะเอ๊ะ tennis กับกอล์ฟอันไหนยากกว่ากัน
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ยากทั้งคู่มันไม่มีอะไรง่ายเลยนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ฮะ
tennis เนี่ยมันจะต้องใช้เรื่องของพละกำลังการวิ่งซ้ายขวาระบบหายใจเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าฟิต110%เลยแต่สำหรับกอล์ฟจะเป็นเน้นเรื่องของ
ครับ
การแนวความคิดว่าจะตียังไงวงสวิงของเราแล้วก็การจัดการกับสนามที่เราเล่นเนี่ย
อืม
น่าจะเป็น2อย่างที่แตกต่างแต่ว่าผมว่าทั้ง2อย่างเนี่ยยากพอกัน
ครับนะครับ เรามาถึงสนามเนี่ยเห็นพี่บอลมีโปรดุกใช่ไหมเมื่อกี้
ครับครับ
ยืนมาให้คำแนะนำอย่างเต็มที่เลย อยากจะทราบว่าเนี่ยโปรดุกเข้ามาดูแลพี่บอลตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็
ครับ
ใครคือคนที่เป็นโค้ชสวิงคนแรก
ครับ ครับจริงๆแล้วเริ่มเล่นกอล์ฟเองเนี่ยเริ่มเล่นเองนะครับโดย
ครับ
ใช้เทคนิคการตี tennis มาช่วยในการตีกอล์ฟซึ่ง
อืม
มันอาจจะตีโดนลูกแต่ว่า เรียกว่าวงมันคนละแบบกันก็คือต้องมาปรับให้กับ ให้โค้ชวงสวิงมาดูให้อีกทีซึ่งจริงๆแล้วโค้ชคนแรกของผมคือโปรวิน
ครับ ฮะ
นะครับก็ เป็นโค้ชคนแรกแล้วก็แต่ส่วนโปรดุกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็เขาเองเนี่ยทราบว่าผมเนี่ยเป็นนัก tennis ในระดับ ATP ในแถวหน้าของโลกเนี่ยเขาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาเคยเล่นในระดับ
ครับ
PGA มาก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงหลังมาแล้วเขาก็ไม่เล่นแล้วก็เขาเป็นคนที่สามารถเล่นได้ทั้งสองวงวงซ้ายด้วยวงขวาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ ด้วยส่วนตัวเนี่ยเขาคิดว่าภราดรมีความเป็นนักกีฬาในตัวคือประสบการณ์ในระดับอาชีพเนี่ยผ่านมาเยอะซึ่งกับการที่จะหันมาเล่นกอล์ฟให้เป็นนักกอล์ฟที่ดีเนี่ยก็เขาบอกว่ามันก็ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายกับการที่จะเป็นโปรเนี่ยไม่ยากแต่ว่าพอเป็นโปรแล้วเนี่ยโปรระดับไหนที่จะแข่งระดับไหนจะแข่งในระดับประเทศหรือจะแข่งในระดับต่างประเทศซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีครับ
ครับ อืม ครับ จากเริ่มแรกที่บอกว่าตีตีเอง
ฮะ
นะฮะกับตอนนี้ที่ผ่านมาประมาณ2 ปี
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงในวงสวิงเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ก็ไปดูภาพเก่าๆนะครับวงมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ
นะฮะ
<laughs> จริงๆจริงๆแล้วก็นักก็ลองเทียบดูว่านักกอล์ฟอาชีพหลายคนเนี่ยวงเขาบางทีก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสบางคือคนที่เก่งในกอล์ฟเนี่ยคือจะต้องสามารถ
ครับ
แต่งช็อตได้ลูกนี้ตี fade เข้านี่ตี draw เข้า
อืม
ไม่ใช่ว่าตีได้แบบเดียวซึ่งตัวผมเองเนี่ยยังต้องบอกว่ายังเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับผมมากกับการที่จะต้องไอตีลูกเล็กกว่า
ครับ
tennis เยอะๆเนี่ยแล้วก็ใบเหล็กที่ค่อนข้างที่จะเล็กไอ้
ครับ
sweet spot เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการสั่งของสมองที่ว่าในการตีลูกให้ไปที่เป้า
ครับ
คือเราพยายามจะมองในแง่มุมที่ให้มันง่ายขึ้น
อืม
แทนที่จะไปมองเฮ้ยกอล์ฟมันยากมันต้องตีปะทะกับลมปะทะกับอะไรที่เราอย่าไปมองในแง่ negative ผมว่าจะเป็นนักกอล์ฟที่ดี
นั่นน่ะสิ เออ ครับ
ควรจะต้องคิดในแง่ positive ในแง่บวกไว้ก่อน
เออนะอันนี้เห็นกับตาเลยวงเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหสวยมาก
<laughs> ของครับ
ต้องบอกว่าสวยกว่าโปรที่แข่งอยู่บางคนอีก <laughs> จริงๆนะ
ครับ
<laughs> นะก็นี่คือผลจากการที่มีการพัฒนา
ครับ
ต่อเนื่องแล้วถึงตรงนี้ครับพี่บอลนะเรื่องของสถิติต่างๆในการ
ครับ
drive การ
ครับ
ตีเป็นยังไงบ้างเรื่องของระยะเป็นยังไง
ครับ ครับระยะต้องบอกว่าผ่านระยะนะก็คือ
ครับ
driver นี่ก็ได้300นี่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหนี่ระดับ
ครับ
PGA ทัวร์เลยครับพี่
ครับแต่ว่าตรงไม่ตรงนี่ก็ต้องไปปรับปรุงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็แน่นอนกอล์ฟเป็นเกมของการผิดพลาดแต่ว่าทำไงให้ผิดพลาดมากน้อยให้น้อยที่สุดนะครับในเรื่องของระยะไม่ถ้าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยโปรหลายคนดูแล้วคือเป็นระยะที่เขาตีกันอย่างเงี้ยในระดับทัวร์เขาตีกันอย่างเงี้ยเหล็ก7ได้180
เออ ครับ
190อะไรเงี้ยทำได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องพัฒนาก็คือเป็นเรื่องลูกสั้นซึ่ง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ scoring zone ก็คือ ทำแต้มเนี่ยคือมันก็คือทำแต้มจากลูกสั้นซะมากกว่าลูกชิปลูกพัตอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งลูกรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ย ช่วงหลังมาก็เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นเพราะว่า
อืม
การเล่นกอล์ฟเนี่ยคือมันจะต้องมีเหมือนกับเสิร์ฟถ้าเป็นนี้ก็คือเสิร์ฟปั้งออกไปเนี่
เสิร์ฟหนัก
ยเสิร์ฟหนักเสิร์ฟยาวไปปุ๊บ
อ่า
อาวุธ2เข้ากรีนได้อาวุธ3 ก็คือสามารถเก็บสกอร์ได้เบอร์ดี้ได้นี่มันก็ทำสกอร์ได้ดีเพราะว่ากอล์ฟมันชนะแพ้กันแค่นิดเดียวเอง
ครับ
stroke เดียวอะไรเงี้ย
ใช่ ครับตอนนี้มีไปร่วมแข่งขันในระดับสมัครเล่นมาบ้างแล้ว
ครับครับครับ
ใช่ไหมฮะเป็นยังไงบ้างผลงาน
มีทัวร์นาเมนต์แรกเลยที่ไปเล่นเนี่ยรายการสิงห์จูเนียร์ที่หัวหินนะครับก็เป็นรายการที่เล่นเป็นประเภททีมนะฮะก็ลงแข่งให้กับทีมสิงห์อีสานแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ลงแข่งกอล์ฟแบบจริงๆที่มีกรรมการจริงๆที่มี
ครับ
กติกาจริงๆที่ต้องทำเหมือนแข่งเลยทุกอย่างนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยตื่นเต้นนะ
อืม
สำหรับครั้งแรกแต่ว่ารู้สึกว่าชอบเกิดความรู้สึกชอบกับการแข่งขันว่ามันมีความกดดันอยู่ตัวซึ่งเฮ้ยมันเหมือนเราผ่านความกดดันที่มีคนดูเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันชินอ่ะมันชินไปแล้วอ่ะครับ
ครับ ครับคือพี่บอลจะบอกว่าประสบการณ์ในการเล่น tennis ที่โอ้โหผ่านช่วงจังหวะ break point อะไรต่างๆมันเข้ามาช่วยได้หมดในกีฬากอล์ฟตรงนี้
อืม ครับ ครับ
ตั้งเป้าเอาไว้นะครับที่จะ
ฮะ
turn pro แล้วก็ไม่ใช่แค่ teaching pro เป็นโปรระดับแข่งขันอาชีพเลยครับพี่บอล
ครับก็ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยเป้าหมายคือการทำอะไรทุกอย่างก็มีเป้าหมายพอผมมาเล่นกอล์ฟปุ๊บก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่มาเล่นเพื่อความสนุกสนานสนุกมันสนุกอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
ด้วยศักยภาพของเราที่เราเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยเราคิดว่าเราก็มีหลายตัวอย่างที่เพื่อนเราที่เล่นได้ 4-5 ปีแล้วเขา turn pro ก็เป็น touring pro เอ๊ะถ้าเพื่อนเราทำได้ทำไมเราทำไม่ได้แล้วก็มีหลายคนที่เขาเป็นโปรแล้วเราก็รู้สึกว่าให้เวลากับการฝึกซ้อมตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ดูแมตช์แข่งขันเยอะๆก็คิดว่าการเป็นโปรเนี่ยสอบผ่านเป็นโปร
อืม
touring pro เนี่ยไม่น่าจะเกินความสามารถของตัวเองแต่ว่าหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ย
ครับ
จะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
มีการกำหนดระยะเวลาให้กับตัวเองไว้ไหมว่าจากนี้ไปต้องมาเป็นโปรให้ได้ภายในกี่ปีกี่เดือนอะไรประมาณนี้พี่บอล
ก็จริงๆเล่นกอล์ฟมาเกือบ2ปีนะครับถ้าเมษายนนี้ก็ครบ2ปีแล้วนะครับก็
ครับ
ใจจริงๆอ่ะก็คือนะอีกสักปีหนึ่งก็คงจะไปลองสอบดูนะครับก็ทุกวันนี้ก็ซ้อมทุกวันแล้วก็ มีโอกาสก็ลงออกรอบก็อาทิตย์ละสัก 2-3 วันครับ
อืมนะฮะแล้วสมมติถ้าเข้าไปเป็นโปรอาชีพเรียบร้อย พี่บอลมองต่อไหมว่าจะเป้าหมายสูงสุดที่ในการเล่นกอล์ฟอาชีพ ไปถึงทัวร์ไหน
ถ้าถึงทัวร์ไหนเนี่ยคือเป็นโปรปุ๊บมันก็ต้องเล่นในระดับประเทศก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันก็ในระดับเอเชียนทัวร์เนี่ยก็คงเป็นสิ่งที่เรามองไว้นะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะสามารถพัฒนาศักยภาพของเราได้ดีแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่นักกอล์ฟไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะว่าหลังๆเองเนี่ยผมมีโอกาสได้เล่นกับน้องๆในเอเชียนทัวร์เยอะนะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพี่บอลมาเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยพี่ไป
ครับ อืม ครับ
ฟิตเนสยังไงพี่อะไรเงี้ยทำให้แบบแข็งแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ firm มากเลยอ่ะ
ผมก็บอกก็คือได้แนะนำหลายๆคน มีโอกาสได้เล่นกับน้องๆเอเชียนทัวร์หลายคนก็ได้เห็นการเล่นของ
ครับ
นักกอล์ฟอาชีพที่ว่าเขาเล่นยังไง แล้วเขาก็ให้คำแนะนำให้เทคนิคแนะนำเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับ teaching pro เนี่ยก็คือพวกนี้เนี่ยเขาแข่งอยู่ในทัวร์อยู่แล้วเขาสามารถที่จะบอกทางลัดให้เราได้เลย
ครับ
แล้วก็เราก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเล่นจากเขามาได้ครับ
ครับ ที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของสภาพร่างกาย
นะ
นะครับในสมัยที่เป็นปัญหาในการเล่น tennis เรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของข้อมือเรื่องของแขน
ครับ พอ ข้อมือที่ผ่าตัดนะครับก็พอหลังจากเลิก
ฮะ
tennis ปุ๊บหายเลย
แปลก <laughs> หายไปทิ้งเลย
<laughs> หายเลย ครับ ก็
ไม่เป็นปัญหาตอนนี้
ไม่มีปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วมัน tennis มันใช้ร่างกายเยอะอย่างที่บอกนะพอนักกีฬาอาชีพเนี่ยสักอายุ30 31นี่ต้องบอกว่าโอ้โหแบบต้องอายุเยอะแล้วอะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่
ครับ
tennis มันขึ้นมาอายุ 19 20เงี้ยนะก็หลังจากที่รักษาข้อมืออะไรเสร็จเรียบร้อยก็
อืม
ไม่เจ็บ
อืม
นะครับแล้วก็หันมาเล่นกอล์ฟแล้วก็เป็นกีฬาที่อย่างที่บอกว่า
ครับ
มีช่วงหนึ่งที่ไปแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องบอกว่าหักมาหลายชิ้นนะ <laughs> ไหปลาร้าก็หักข้อมือซ้ายก็หัก
แล้วตอนนี้มอไซค์ยังแข่งอยู่ไหมพี่
มอเตอร์ไซค์ไม่แข่งแล้วครับไม่แข่งเลย
เอาไม่แข่งแล้วมาเอาดีทางกอล์ฟอย่างเดียว
ครับครับครับ
นะฮะพูดถึงเรื่องของ ชีวิตที่ พลิกผันนะเตรียมเบนเป้าไปที่กอล์ฟนะครับมองไปข้างหลังครับโอ้โหตกกระจายคุณผู้ชมฮะสไปเดอร์แมน
อืม ครับ <laughs> ครับ
มายังไงครับพี่บอลสไปเดอร์แมนตัวนี้
มันเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวของตัวนี้อยู่ว่ามันมาคือทุกคนเด็กๆทุกคนรู้จักสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว
ครับ ล่ำมากเลย
<laughs> ก็เวลาไปซ้อมอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆตัวเล็กๆ6-7 ขวบชอบมาว่าพี่ขอได้ไหมบอกว่าไม่ได้ <laughs> มันเป็นตัว
อืม
cover driver ใช่ไหม
ครับ
ที่มามันคือเผอิญวันนั้นไปเล่นกอล์ฟกับผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วแกก็ใส่หัวเนี่ยแต่เป็นหัวตัวซูเปอร์แมน
ใส่ไว้ที่
ใส่ที่ driver ของเขาเนี่ย
อ๋อนึกว่ามาใส่
ไม่ใช่ใส่หัว driver ของเขาเนี่ยใส่ที่ซูเปอร์แมนก็เลยเอ๊ะเราน่าจะมีตัวอะไรสักตัวนะที่แบบว่าเอ๊ะมันมีความหมายสำหรับเราผมมองว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่เด็กๆทุกคนรู้จักแล้วก็
<laughs> อ่า ครับ
แบบมันหุ่นเหินอะไรมันก็บึกดีนะอะไรอย่างเงี้ย
หุ่นคล้ายๆพี่บอลเลยนะครับ
<laughs> ครับก็เลยเลือกเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะครับ
นะฮะ ล่ำมาก นะฮะก็ถ้าเกิด turn pro สำเร็จลงแข่งขันแน่นอนจะมีเจ้าตัวนี้
ครับครับ
ลงสนามไปด้วยแน่นอน
ฮะแต่อาจจะปักชื่อตรงนี้หน่อยภราดรกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อุปกรณ์นี่ต้องพร้อมนะครับพูดถึงอุปกรณ์พี่บอลนี่ก็ได้รับการสนับสนุนใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับ ครับต้องบอกว่าโชคดีครับคือในสมัยที่เล่น
นะฮะจาก
tennis อาชีพเนี่ย Adidas ก็สปอนเซอร์มาตลอดนะครับก็พอทราบว่าหันมาเล่นกอล์ฟปุ๊บก็
ครับ
Adidas ก็มาสปอนเซอร์เสื้อผ้าต่อ
อื
ในเรื่องของกอล์ฟเป็นชุดอุปกรณ์กอล์ฟแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์
ม ครับ
TaylorMade ซึ่งทาง Adidas TaylorMade เนี่ยเขาก็เป็น
ในเครือ
ในเครือกันอยู่ก็ให้มาสนับสนุนนะครับแล้วก็ถือว่า
ครับ
เริ่มเล่นก็มีสปอนเซอร์เลย <laughs> ครับ
นะฮะนอกจาก TaylorMade เสื้อผ้า Adidas เห็นที่ปักอยู่ที่หน้าอกซ้ายครับพี่บอลรวมถึงแขนเสื้อด้านขวา
ครับ ฮะ
ภราดรกรุ๊ป
ครับ
นะฮะเป็นอะไรครับภราดรกรุ๊ปเนี่ย
ครับภราดรกรุ๊ปเป็นสิ่งที่ผมตั้งขึ้นเองนะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของอาหารเสริมของผู้ชายด้วยก็คือชื่อ
ครับ
Magic Iris ที่ทำขายอยู่ในตลาดอยู่
โอ้ ตอนนี้ยังขายอยู่ปกติ
ครับผม ครับก็ 4 ปีกับ 5 ปีแล้วนะครับก็เลยตั้งภราดรกรุ๊ปขึ้นมาเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมี
ครับ
ผลิตภัณฑ์อื่นก็จะเอาเข้าไปในภราดรกรุ๊ปด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นชื่อของตัวเองด้วยก็คือค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีความหมายว่ามันคือชื่อเราอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ภราดรกรุ๊ปเดี๋ยวอาจจะติดต่อทับทามมาเป็นสนับสนุนสปอร์ตรับอรุณบ้าง
<laughs>
นะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของกอล์ฟแต่ว่าเรื่องของ tennis เองนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในวงการ
อืม
tennis ในฐานะโค้ชใช่ไหมพี่บอล
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ต้องบอกว่าต้องแบ่งนั้นเนี้ยต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องละ
ครับ
คือมีเวลาให้กับกอล์ฟให้เราตัวเราเองด้วยแล้วก็ กับน้องเยาวชนอยู่2คนแล้วก็ที่เล่นอาชีพอยู่2คนซึ่งตอนนี้ผมเป็นโค้ช ของสมาคมลอน tennis แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้รับหน้าที่เป็นโค้ชให้กับในทีมเดวิสคัพด้วยแล้วก็การพัฒนาเด็กที่ให้ขึ้นมาเล่นในระดับอาชีพในอนาคตใกล้นี้ด้วย
ก็ถือเป็นหน้าที่สองหน้าที่ที่พี่บอลต้องทำแบบคู่ขนานกันไปเลย
ครับใช่ครับ
นะโอกาสที่จะเห็นภราดร2นิวภราดร
อืม
ในอนาคตเป็นไงบ้าง
อืม นัก tennis ไทยมีความสามารถเยอะนะครับแล้วก็
ครับ
จริงๆ tennis มันก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับต้องบอกสำหรับคนเอเชียนะเพราะว่าด้วยร่างกาย สภาพร่างกาย physical เนี่ยมันไม่เหมือนคนยุโรปกับคนอเมริกัน
ครับ
นะครับก็อาจจะเสียเปรียบในเรื่องนั้นแต่ถ้าเรามี การพัฒนากล้ามเนื้อที่ถูกต้องวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็สามารถที่จะเล่นปะทะกับต่างชาติได้ก็เด็กที่ดูอยู่ก็มีโอกาสที่จะไปถึง อันดับโลกแต่ว่าใน top 10 ก็คงต้องมองอีกทีนึงว่ามันยากมันค่อนข้างที่จะยาก
ครับก็ต้องบอกว่าพี่บอลนี่แหละเป็น
ครับ
คนที่สร้างปรากฏการณ์ในช่วงหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเป็นโปร
อืม ครับ ครับ
นะครับสปอร์ตรับรุนก็หวังว่าจะได้ไปทำข่าวพี่บอลเนี่ยออกรอบ
ครับ
นะครับดู scorecard ลุ้นหลังจบการแข่งขันในแต่ละทัวร์ต่างๆนะครับทิ้งท้ายวันนี้แหมเป็นคำถามที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของกอล์ฟเรื่องของ
ครับ
tennis ครับนะฮะความรักครับพี่บอลครับโอ้โหนะฮะหลังจากที่
ครับ ครับ
เลิกรากับอดีตนางงามจักรวาลไปตอนนี้กระซิบถาม
อืมอืมอืม ครับ อืม ครับก็
ดังๆถามในใจเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
<laughs> ถามในใจนะ เออ เออจริงๆมีความสุขนะครับผมว่ามีความสุขดีรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่
หัวใจเป็นไงบ้าง
เราเป็นอิสระมากขึ้นอ่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นโสดแล้วก็หลังจากที่ แยกทางกันเนี่ยก็ยังมีความเป็นเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนนะฮะกับน้องฟ้าเองแต่ว่าทุกวันนี้ก็จะอยู่กับเพื่อนๆกอล์ฟเยอะแล้วก็มีบ้างเฮฮามีหนุ่มสาวจีบๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่
ครับ
ยังไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตนนะครับเพราะรู้สึกว่าพอเรามีเวลาให้กับกอล์ฟรู้สึกว่าเอ้ย เราให้เวลาตรงนี้จริงๆมันเหมือนกลับไปในตารางเดิมของการฝึกซ้อมอีกแล้วใช่ใช่ใช่ครับ
นักกีฬา อ๋อตอนนี้ก็ยืนยันว่าพี่บอลเนี่ย
ครับ
ทุ่มหัวใจทั้งหมดให้กับกอล์ฟ
ใช่ถูกต้องครับฮะ
ยืนยันตรงนี้ครับนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่บอลภราดรมากนะครับที่แหมสละเวลาให้กับสปอร์ตรับอรุณมาถึง
ฮะ ครับ ครับ
Driving Range เลยที่ธนาซิตี้ซ้อมเป็นประจำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับธนาซิตี้ครับ
แล้วเป็นสปอนเซอร์ด้วย
ใช่ครับที่สนามธนาซิตี้ให้ที่สถานที่ฝึกซ้อมนะครับทั้ง driving range แล้วก็ทั้งออกรอบด้วย
ครับ
ครับ
วันนี้สปอร์ตรับอรุณก็ต้องขอบคุณทั้งพี่บอลภราดร ศรีชาพันธุ์รวมถึงโปรดุกนะครับที่มาให้ความเห็นกับพี่บอลด้วยนะครับมองว่าพี่บอลเนี่ยทำงานอย่างหนักมากเพื่อที่จะเทิร์นโปรให้ได้รวมถึงธนาซิตี้แห่งนี้ด้วยวันนี้เวลาหมดเลยครับผมธัญเดชเกียรติศิริลาไปพร้อมกับพี่บอลภราดรตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ใช่ครับครับ ครับ ครับครับ อันนี้ของพี่ครับของพี่
เอาเลย
ไม่ตัวนี้ตีไม่ได้เลยนะครั้บ
โอ ชอบ
ชอบจิกชอบจิกชอบจิกครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โทษไปแล้ว